คมหรือว่าชมรมคนปลูกผักหรือว่าคนรักผักก็ว่าได้นะตรงนี้เป็นสวนนะทุกคนนะเห็นพื้นที่ตรงนี้นะเห็นไหมคะก็ที่โอโชว์ไว้นะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะที่ทุกคนเห็นเห็นกันไปนะเดี๋ยวจะให้อุ๊ยกลัวเหยียบนี่นะคะก็คือพื้นที่ส่วนรวมนะเพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้เป็นสมาคมหรือว่าชมรมใช่ไหมก็จะมีพื้นที่ให้ทุกคนสามารถเช่าเพื่อที่จะปลูกผักหรือว่าปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้สำหรับกรณีที่คนไม่มีพื้นที่นะเหมือนที่โอได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือยังเนาะนั่นแหละนะคะโอทำคลิปไปหลายครั้งแล้วอาจจะไม่แน่ใจโพสต์หรือยังไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปจะเห็นโพสต์นั้นแล้วหรือยังเห็นคลิปนั้นแล้วหรือยังนั่นแหละไม่เป็นไรนะเราก็เอามาถ่ายอ่ะฮะทำเป็นคลิปนะเอาลิงก์ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะได้รับชมกันนะอีกรอบนึงแล้วกันเนาะนะคะก็เป็นประมาณว่าก็เป็นพื้นที่ตรงนี้ทุกคนสามารถเช่าปลูกผักหรือว่าปลูกผลไม้นะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ตามที่ทุกคนชอบได้นะคะแล้วก็อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันไปชมโอจะพาทุกคนไปชมแล้วกันเนาะนะคะก็จะมีพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นอ่าบริเวณส่วนตัวที่ทุกคนสามารถเช่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้โออยู่ที่สวนนะ เป็นสวนที่ใช้ในการปลูกผักนะคะ เพราะตรงนี้เป็นสวนหรือสมาคมหรือชมรมก็ว่าได้นะ เป็นสวนสำหรับที่ของเมืองนะคะ บริเวณของเมืองที่ปล่อยให้ทุกคนประชาชนได้เช่าสำหรับปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกผลไม้ที่ในกรณีที่คุณไม่มีพื้นที่ในบริเวณบ้านเนาะนะคะ แล้วเราก็จะจะมีพื้นที่นะ เมืองจะมีพื้นที่ให้คุณได้สามารถเช่าแล้วก็ จ่ายเป็นรายปีนะ ทุกคนจ่ายเป็นรายปีนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบางส่วนนะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิปไปแล้วหลายครั้งแล้วแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ไว้ไม่แน่ใจทุกคนบางคนสำหรับในกรณีบางท่านที่ยังไม่ได้รับชมเนาะ ก็จะมีคลิปนี้มาให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวที่คุณสามารถเช่าได้แล้วจ่ายเป็นรายปีนะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นในในลักษณะเป็นที่ส่วนรวมนะ ทุกคนสามารถก็จะมี เป็นต้นแอปเปิลนะแอปเปิลนะเดี๋ยวจะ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 ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูเนาะ จะมีต้นแอปเปิลลูกแพรนะหลายๆต้นเนาะ แล้วเป็นลูกเชอรี่รู้สึกจะมีต้นเชอรี่ด้วยนะ โอก็จะ ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูเนาะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวชมบรรยากาศในบริเวณพื้นที่ที่คุณสามารถเช่านะคะ แล้วก็ปลูกได้เนาะ ทุกคนสามารถเช่าได้นะคะ แล้วก็แต่ทุกคนต้องมาลงชื่อนะทุกคนเนาะ มาลงชื่อไว้นะเป็นรายปี เพราะแต่ละครั้งมันจะมีแต่ละครั้งมันจะมี เขาเรียกอะไรก็จะมีพื้นที่ที่เต็มนะคะ คุณไม่สามารถที่จะคุณไม่สามารถที่จะไปลง มามาเช่าได้ถ้าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่เต็มแล้วนะ เพราะว่าคุณจะต้องมาลงชื่อไว้ก่อน บางคนก็บอกว่ารอเป็นสองปีเลยทีเดียวนะ ลงชื่อทิ้งไว้นะ ลงชื่อทิ้งไว้เสร็จแล้วก็รอให้เมืองติดต่อกลับมาว่ามีพื้นที่ที่ว่างเปล่าที่คุณสามารถที่จะมาทำการเช่าพื้นที่นั้นได้นะ บางทีก็จะมีบาง สมมติเหมือนอารมณ์ว่าเซ้งต่อประมาณบ้านเราเนาะ พูดอาจจะใช้คำนี้ได้แล้วกันเนาะ ถ้าเผื่อว่าเจ้าของสวนเก่าที่ไม่สนใจที่จะทำสวนต่อไปแล้วนะ ก็จะมีเจ้าใหม่ที่ลงชื่อทิ้งไว้นะ เมืองก็จะ list รายชื่อขึ้นมาแล้วก็โทรหาคนนั้นนะคะ แล้วก็ที่จะเอา อาบอกเขานะคะว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะว่างแล้วนะว่างว่างไปแล้วนะ คุณสามารถที่จะมาปลูกผักได้แล้ว ก็จะมีทำการคำนวณแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันไปตามความกว้างหรือว่าความแคบของพื้นที่สวนนั้นๆนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของต้นไม้เนาะ เขาจะวัดขนาดนั้นเลยนะทุกคนเนาะขึ้นอยู่กับต้นไม้ว่ามีต้นไม้ใหญ่แค่ไหนที่เจ้าของเดิมเขาได้ทำการปลูกไว้แล้วหรือว่ามูลค่าของต้นไม้ต้นนั้นมีมูลค่าแค่ไหนนะ มันก็ขึ้นอยู่กับค่า ค่าเช่าไปด้วยรวมไปด้วยหรือว่าในบ้านในพื้นที่สวนหลังนั้นน่ะ พื้นที่สวนนั้นนะมันจะมีบ้านที่เขากระท่อมน้อยที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วไหมหรือว่าบางบางพื้นที่อ่ะคุณต้องมานั่งสร้างเองทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมาคำนวณเป็นพื้นที่ทั้งหมดเลยเนาะมาเป็นค่าเช่าด้วยเลยเนาะนั่นแหละนะพูดประมาณนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจประมาณนั้นแหละนะคะก็มันจะมีบางท่านที่โอไปสอบถามมานะเขาจ่ายเป็นรายปีนะเป็นจำนวนปีก็ถือว่าโอเคถือว่าคุ้มนะทุกคนเนาะนั่นแหละเนาะนะคะถือว่าเป็นคุ้มเดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่บางพื้นที่เนาะจะโชว์ทุกคนดูบางบางพื้นที่เนาะนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะด้วยความที่ช่วงนี้วันนี้อากาศดีนะแดดถึงสามารถมาทำคลิปให้ทุกคนดูได้เนาะนะก็จะเป็นวันหยุดนะบางทีก็จะมี <laughs> ก็จะมีบางท่านนะคนที่เป็นหน้าร้อนเขาจะนิยมมามาย่างหรือว่ามา grill ประมาณนั้นเนาะแล้วก็มาทำปาร์ตี้บาร์บีคิวอะไรที่นี่เพราะว่าด้วยความที่มีพื้นที่ว่าถ้าคุณอยู่แค่อพาร์ตเมนต์หรือว่าในบริเวณเขตเมืองที่คุณไม่มีพื้นที่ใช่ไหมคะสามารถปลูกอะไรได้เขาจะมานิยมมาอยู่ที่นี่นะคะหน้าร้อนจะมานอนพักที่จะขอบอกว่าอย่างหนึ่งว่าที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะไม่มีไฟฟ้าใช้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีแค่น้ำนะบริการให้เราเนาะนะคะเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะแต่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในราคาที่เขาให้มาเป็นค่าเช่าก็คือเขาจะรวมอยู่ในนี้หมดเลยแหละนั่นแหละนะคะแต่ว่าเขาไม่มีไฟฟ้าให้เราใช้เนาะทุกคนเนาะถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องใช้ตะเกียงหรือไม่ก็จุดเทียนอะไรประมาณนั้นเป็นความโรแมนติกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้เลยนะคะนี่นะพื้นที่เขาจะมีแต่ละที่นะมันจะมีตรอกมีหลายซอยมีหลายตรอกแต่ว่าหน้าซอยนะหน้าประตูบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเขาจะมีบ้านเลขที่บอกด้วยเนาะให้รู้เหมือนอารมณ์บ้านเราเลยว่ามีบ้านเลขที่หลังนี้หลังนี้ให้รู้ว่าแบ่งเขตได้ถูกต้องนะว่าซอยนี้ซอยหนึ่งซอยสองซอยสามอะไรก็ว่ากันไปเขาจะมีชื่อซอยนะแล้วก็ นะคะแล้วแต่ละหลังก็จะมีบ้านเลขที่ด้วยอยู่ตรงหน้าประตูเนาะแล้วต่อแล้วแต่ที่คุณจะตกแต่งสวนของคุณให้เป็นสวนลักษณะไหนนะก็จะมีแต่ละคนก็จะมีศิลปะในการตกแต่งสวนที่แตกต่างกันไปแต่ว่าสวนเขาสวยมากๆเลยนะทุกคนยอมรับมากๆเลยเนาะยอมรับเลยนะนะ ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนคนนิยมมาอยู่ที่นี่นั่นแหละนะมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็มาปลูกผักนะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นส่วนมากตอนเย็นก็ค่อยกลับบ้านไปนอนที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะพูดเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้านะคะ โอเคนะเดี๋ยวเราเดินไปดูสวนเห็นไหมคะทุกคนสวนนี้เห็นไหมคะทุกคนมันจะมีบ้านเลขที่สีขาวๆอยู่เห็นไหมคะเนาะก็จะมีบ้านเลขที่บอกให้เหมือนกันกับที่บ้านเราเลยเนาะประมาณนั้นเนาะตรอกนี้นะที่จริงมีหลายตรอกมากเลยนะก็ก็เหมือนตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีสามารถไปได้หมดเนาะทะลุไปถึงกันได้ทุกที่เลยเนาะนะคะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีร้านอาหารด้วยนะเป็นร้านอาหารของชมรมอะไรประมาณนั้นเนาะก็ใครประมูลเข้ามาได้ก็มาทำร้านประมาณนั้นเนาะนะคะเหมือนอารมณ์บ้านเรานั่นแหละเนาะนะคะใครประมูลได้ก็มาขายของที่นั่นกรณีถ้าใครไม่อยากมาทำกับข้าวหรือว่ามาย่างมากริวอะไรนะลักษณะในส่วนของตัวเองเนาะทุกคนก็สามารถมาอ่าอ่ามามากินร้านอาหารที่ข้างหน้าได้เนาะนะคะนี่แหละเห็นไหมคะทุกคนก็จะมีบ้านเลขที่เนาะประมาณนั้นนะคะติดให้รู้เลยเนาะว่าคุณอยู่บ้านเลขที่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตรงไปเห็นไหมคะทุกคนอู้ตรงนั้นมีดอกทานตะวันด้วยสวยๆเลยนะคะเนาะเจ้าของสวนเขาอยู่ด้วยเห็นแวบๆอยู่ ก็บางส่วนก็เจ้าของสวนเขาก็มาเฝ้าเลยแหละนะเห็นไหมคะทุกคนเขาปลูกอ่าเห็นไหมคะเห็นหลายอย่างเลยเนาะเขาปลูกมะเขือเทศลูกโตด้วยอันนี้มีดอกทานตะวันด้วยนะจ๊ะดอกทานตะวันนะจ๊ะ เนาะนะคะสวยๆเลยเนาะนะคะดอกทานตะวันกำลังโตเลยนะจ๊ะข้างในเขาปลูกอะไรนั่นด้วยอ๋อเป็นกะหล่ำนะทุกคนเขาปลูกกะหล่ำด้วยนะคะ ตรงนี้ต้นแอปเปิลนะจ๊ะแอปเปิลแอปเปิลร่วงเต็มเลยนะจ๊ะต้นต้นร่วงเต็มเลยใบก็ร่วงหมดแล้วเนาะก็จะเพราะว่ามันใกล้จะหน้าหนาวแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะนะก็เหลือแค่ลูกแอปเปิลแล้วใบก็ร่วงหมดแล้วนะจ๊ะ ใบร่วงไปหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมา ดูฝั่งต่อมาตรงนี้เราเลี้ยวขวาไปนะตรอกนึงตรงนี้จะสุดซอยตรงนี้แล้วเพราะว่าโอมาเริ่มตรงถ่ายตรงใกล้ๆสุดซอยแล้วนะมาตรงฝั่งนี้เลยแล้วกันแล้วกันนะอันนี้ต้นอันนี้ต้นอะไรเอ่ยเหมือนบ้านเราเลยเนาะเหมือนพลูด่างอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะเนาะนี่เขาก็ใช้ปลูกเป็น ประมาณต้นไม้ อ่าเขาเรียกอะไรรั้วเนาะริมรั้วประมาณนั้นเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวมาที่สวนนี้ไหมบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดเนาะนะคะแม่โอ้นะคะ สวยงามเลยเนาะทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะแต่งไปเนาะว่าจะเป็นลักษณะสวนทึบที่เป็นอ่าลักษณะปิดไม่ให้ใครมองเห็นก็ประมาณนั้นก็ได้เนาะหรือไม่บางคนก็อาจจะปล่อยให้เปิดโล่งไปเลยนะคะเนาะให้ทุกคนสามารถดูสวนบางคนก็ดูเหมือนเป็นความลึกลับอะไรประมาณนั้น <laughs> ลึกลับห้ามดูสวนฉันอะไรประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนี้ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ทุกคนที่จะแต่งตกแต่งสวนไปหรือบางคนที่ถ้าคุณเผื่อว่าคุณมาเช่าต่อจากเจ้าเดิมที่เขา มีต้นไม้เยอะแยะอย่างนี้แล้ว คุณก็สามารถเอาออกได้เนาะก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะนะคะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณถ้าคุณเช่าบริเวณนั้นไปแล้วนะคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเนาะเป็นสวนของคุณแล้วนะนะ สังเกตข้างหน้าเขาจะมีจักรยานเนาะเขาจะชอบเอาจักรยานมาแล้วคุณสามารถขี่สามารถขี่เข้าไปในเมืองด้วยด้วยความที่อ่ามันเป็นหน้าร้อนด้วยนะทุกคนข้างหน้าไม่รู้เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยทุกคนช่วงนี้เป็นงานด้วยนะเขาจะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะเนาะเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นสวนนี้ก็เป็นดอกไม้นะมีดอกไม้นะ บางคนไม่อยากปลูกผักก็จะปลูกแค่ดอกไม้นะเขาต้องการแค่อะไรที่เป็นสวนให้เขาสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้อะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ได้มีบ้านที่มีแบบลักษณะที่แบบมีพื้นที่อะไรที่จะมาเป็นเป็นสวนหรือว่าปลูกผักปลูกดอกไม้แล้วเขาก็เลยมาเช่าบริเวณนี้อย่างนี้นะก็ดีถือว่าเขา นะคะ ใช้เวลาว่างในวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะบางทีก็มาทั้งครอบครัวเลยนะมาช่วยกันนะคนนึงคุณพ่อพรวนดินนะคุณแม่ก็ปลูกผัก ทุกคนเห็นไหมราสเบอร์รี่ก็มีนะจ๊ะ แล้วศูนย์เมื่อกี้โอซูมอ่าใกล้ๆนะคะ นี่ต้นราสเบอร์รี่นะคะปลูกกันเต็มเลยเนาะลูกกำลังออกแดงๆเลยนะจ๊ะอู้ยังไม่มาเก็บเลยนี่นะ เอานะบ้านเลขที่นะเขาก็มีบ้านเลขที่อ่ะหลังนี้สงสัยมาอยู่ข้างบนบ้านเลขที่เขาอยู่ข้างบน แล้วแต่แล้วแต่ใครนะแต่ใครจะติดไว้มุมไหนเนาะขอให้แสดงให้เห็นชัดเจนเนาะว่าคุณบ้านเลขที่เท่านี้นะจ๊ะอะไรประมาณนี้มันดูสวนฝั่งนี้นะทุกคนเนาะ สวนฝั่งนี้ก็สวยไหมคะเนาะ สวนนี้จะเน้นปลูกดอกไม้นะจ๊ะแล้วก็โล่งนะจ๊ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะก็จะบ้านสีเขียวนะทาสีเป็นบ้านสีเขียวไปเลยเนาะนะจ๊ะ โอ้ยสวนเยอะแยะเลยมีแต่สวนสวยๆบางทีถ้าใครไม่มีไอเดียในการแต่งสวนนะทุกคนเนาะมาเดินที่นี่ได้นะคะ แล้วก็คุณจะมีไอเดียดีๆไอเดียเก๋ๆนะคะการปลูกผักหรือว่าปลูกเป็นบ้านผักอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะ ก็จะมีไอเดีย อ่าติดตัว <laughs> ไอเดียในหัวนะที่เราจะสามารถนำไปปลูกผักในสวนของเราได้มาทำสวนของเราให้สวยๆได้เนาะประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีไอเดียเยอะแยะเลยนะ ถ้าเรามาเดินที่นี่เนาะโอ้ชอบมาเดินที่ทุกครั้งที่มากินข้าวบริเวณนี้หรือไม่บางทีก็ถ้าโอจะเดินไปที่ทะเลสาบโอจะชอบมาเดินผ่านสวนนี้เป็นประจำก่อนอันดับแรกเราค่อยเดินไปที่ทะเลสาบเนาะนะคะทุกคนมาดูสวนนี้นะคะเขาปลูกผักนะทุกคนเนาะเห็นไหมคะ ปลูกผักเขามีไอเห็นไหมคะสีขาวๆเป็นเหมือนมุ้งมุ้งลวดด้วยเนาะมุ้งมุ้งขาวๆนะ กันน่าจะกัน หอยทากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนาะนะคะจากการหอยทากหนึ่งสองก็คือช่วงกลางคืนนะทุกคนถึงแม้ช่วงนี้มันจะมีอากาศดีหน่อยนะแต่ว่ามันก็ใกล้ใกล้ๆเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะเพราะฉะนั้นอากาศกลางคืนจะถือว่าหนาวมากๆเลยนะทุกคนเนาะก็อาจจะใช้อ่าเป็นผ้าขาวบางอะไรประมาณนี้คลุมไว้เผื่อผักเขาลวกตอนกลางคืนเนาะเพราะว่าถ้าหนาวเกินไปผักเขาจะตายแล้วทุกคนอู้ทุกคนเห็นไหมคะตอนนี้ น่าจะเป็นลูกแพรนะทุกคนอู้ดกมากๆเลยนะจ๊ะลูกแพรนะจ๊ะ สวนก็สวยมากเลยเนาะเขามีทั้งผลไม้มีทั้งอะไรด้วยเนาะมีพริกหยวกกับปลูกพริกหยวกไปด้วยโอเคเอาเดี๋ยวเราไปต่อเนาะไปตรวจสวนสวนอื่นเนาะนะคะ เนาะ โอ้ดูสวนนี้สวนนี้ก็สวยนะคะสวนนี้ก็สวยนะจ๊ะ มาฝั่งนี้ ไม่ลายตาเนาะทุกคนเราพยายามที่จะ หมุนช้าๆแล้วกันเนาะนะคะ พยายามที่จะไปช้าๆให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนะอยากให้ทุกคนมาเห็นมากๆเลยแต่โอคิดว่าหลายๆประเทศน่าจะมีแบบนี้เหมือนกันอะไรบางพื้นที่แล้วทุกคนเพื่อนๆทุกคนหลายๆคนที่อยู่ในต่างประเทศนะอาจจะมีลักษณะแบบนี้ได้รู้จักเนาะโอก็ถ่ายให้ดูนะลักษณะของเพื่อนที่ยังไม่เห็นยังไม่เคยเห็นเนาะหรือว่าเพื่อนที่เมืองไทยอะไรก็ว่ากันไปอ๋อทุกคนดูลูกนี้นะคะ โอ้นี่ผมน่าจะเป็น ไม่แน่ใจ เนาะฮิมเบเร่หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์กินได้หรือเปล่าน่าจะได้นั่นแหละเนาะน่าจะใช่อยู่น่าจะใช่อยู่เนาะนะคะพันธุ์นี้แหละนะคะ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่คุณว่าจะเป็นเกะกะรกรุงรังหรือว่าสะอาดสะอ้านแล้วแต่ความพอใจของคุณก็ว่ากันไปเนาะนะคะแล้วแต่ที่คุณชอบมามาดูสวนนี้สวนผักนะจ๊ะสวนผักสวนผักเขาปลูกอ่าเป็นเหมือนไอ้เห็นไหมนะกะหล่ำที่มันเป็นลูกเล็กๆนะคะกะหล่ำที่มันเหมือนเป็นห้อยๆพวงๆนะคะเนาะนะคะแล้วเขาก็จะมาผัดนะคะใช้ผัดเวลาผัดอร่อยมากเลยนะบางคนก็เอาไปลวกนะแล้วก็มากินกับสเต็กก็อร่อยนะทุกคนเนาะมีสลัดด้วยฝั่งโน้นนะปลูกสลัดด้วยปลูก celery ด้วยนะมีสลัด โอ้โหเยอะแยะเลยนะปลูกดอกไม้ด้วยนะคะ อืมสวยนะสวนนี้ก็แบบลักษณะเปิดโล่งๆโปร่งๆอะไรประมาณนี้สบายเนาะแล้วก็มีบ้านนะคะบ้านกันหนาวไว้ด้วยฝั่งโน้นเนาะกรณีที่คุณปลูกอ่ามะเขือเทศหรือไม่ก็พริกนะคะเขาก็จะมีอ่าแล้วก็จะมีกระต๊อบเล็กๆตรงโน้นให้คุณได้นั่งพักนะคะแล้วก็นะก็จะมีน้ำให้ด้วยนะบริการให้ทุกหลังนั่นแหละเนาะนะคะ อย่างที่โอพูดไปเมื่อกี้แหละเนาะ มาดูสวนนี้นะจ๊ะสวนนี้ก็อ่าเริ่มจะร้างแล้วไม่ใช่ร้างหรอกเขาเรียกอะไรเขาเริ่มเขาเรียกอะไรไม่ไม่มีอะไรที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วน่าจะผ่านช่วงฤดูกาล <laughs> ช่วงฤดูกาลผ่านผ่านการปลูกไปแล้วเรียบร้อยนั่นแหละประมาณนั้นเนาะนะคะเขาก็อาจจะไว้แค่ทิ้งไว้แค่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนั้นเนาะไม่ปลูกแล้วไม่ใช่ผ่านช่วงผ่านการปลูกไปแล้วเรียบร้อยนะไม่ใส่ใจแล้วก็เหมือนสวนโอนะมันจะมีบางช่วงที่เป็นช่วงการการปลูกการเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนั้นพอพอเริ่มก้าวหนาวเราก็เริ่มขี้เกียจแล้วประมาณนั้นก็เลยจะเริ่มปล่อยสวนไปแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะ นี่นะทุกคนเห็นลูกอันนี้ไหมคะเนาะเหมือนบ้านเราไอ้ลูกอะไรนะที่บ้านเราที่ ไม่ใช่ผลไม้หรอกอันนี้กินไม่ได้หรอกนะแต่ว่ามันสวยเนาะเป็นต้นที่สวยไหมทุกคนเนาะมันจะเป็นต้นประมาณนี้บ้านเราไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เนาะนะคะสวยงามเนาะสีส้มด้วยนะ สวยนะแต่ว่าสวนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะคะเขาก็เป็นแค่เป็นหญ้า ถือได้ว่าเป็นสวนที่เล็กนะสวนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสวนที่เล็กไม่ใหญ่ไม่ไม่กว้างเท่าที่เห็นมาเนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูสวนนี้สวนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะถือได้ว่าเป็นเขาปลูกต้นไม้แล้วก็มีสนามหญ้าเฉยๆเนาะไม่ได้ปลูกอะไรที่เยอะแยะมากมายแต่ก็เป็นดอกไม้อะไรประมาณนั้นเนาะพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าถือว่าเป็นบ้านกระท่อมที่สวยงามมากเลยเนาะเป็นกระท่อมสีขาวนะสะอาดสะอ้านสะอาดสบายตาเนาะนะคะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะ สวยเนาะสวยเนาะนะคะก็ทำสีนี้บ้านสีนี้น่ารักดีนะคะ ส่วนนี้นะจ๊ะดอกดาวเรืองทุกคนจ้ะดอกดาวเรืองสวยมากๆเลยนะจ๊ะเนาะเขาปลูกดาวเรืองได้เยอะมากๆเลยส่วนนี้นะคะเนาะ มาดูตรงนั้นมีแอปเปิลด้วยทุกคนเห็นไหมคะแอปเปิลไม่มีใบนะจ๊ะ มีแต่ลูกนะคะลูกเล็กมากๆเลยแต่ไม่มีใบนะทุกคนเนาะนะคะ เนาะอ่าอุ้ยอาจจะใบร่วงหมดเพราะว่าใกล้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะใบก็ร่วงไปแล้วเหมือนเหมือนชื่อฤดูกาลเลยฤดูใบไม้ร่วงนะโอ้โหก็พูดแข่งกับงานเขามีงานใกล้ๆนะนะคะก็จะเสียงดังหน่อยนะ สวนนี้สิทุกคนสวนนี้สวยมากๆเลยเนาะขออนุญาตถ่ายเด้อนะไม่มีใครอยู่หรอกนะนะคะเป็นเป็นบ้านเหมือน เห็นไหมทุกคนเหมือนกระท่อมเล็กๆเนาะที่เขาอยู่ในสวนเนาะนี่นะคะเห็นไหมคะมีเหมือนบ้านต้นไม้นะก็มีต้นไม้ตรงนี้นิดนึงเนาะนะตรงนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลนะจ๊ะต้นแอปเปิลเนาะ นะคะ ต้นแอปเปิลลูกหายไปไหนรู้สึกว่าต้นนี้ไม่มีลูกเนาะ <laughs> ประมาณนี้แต่สวนก็สวยมากๆเลยสวนก็สวยมากๆเลยนะคะ เนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนเหมือนกันนะจ๊ะ บริเวณตรงนี้นะเป็นที่ส่วนรวมนะเป็นที่ส่วนรวมไม่ใช่ที่ส่วนตัวที่เขาเช่าเนาะนะคะก็จะมีต้นเห็นไหมทุกคนมันจะมีลูกนี้เหมือนลูกแพรเนาะน่าจะเป็นลูกแพรนะถ้าจำไม่ผิดเห็นไหมทุกคนโอ้เป็นลูกแพรนะคะนี่เห็นไหมคะลูกเล็กๆเขาเป็นทุกคนดูสิคะมันเป็นเหมือนเป็นขนๆตรงนี้นะ เป็นขนๆอย่างนี้นะคะไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรเนาะไม่รู้ว่าหรือว่าเขาป่วยไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะ แต่เป็นแบบนี้นะนะลูกแพรลักษณะเป็น แปลกๆเลยเนาะนะไม่ใช่เป็นลูกวงรีเนาะนะคะแบบนี้เนาะ หน้าตาแบบนี้เนาะนะคะต้นเขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะตรงนี้เขาจะบอกไว้ด้วยนะคะเป็นต้นเนี่ยค่ะเป็นเชอรี่นะคะเป็นเชอรี่นะมันก็จะมีพันธุ์นะคะบอกให้ด้วยเนาะนะคะนี่นะเราก็บอกด้วยว่าเวลาเราสามารถเก็บได้ช่วงไหนช่วงไหนไหมคะบอกไว้ว่าอ่าสามารถนี่ค่ะเป็นช่วงที่เขาสุกแล้วก็คือช่วงอ่าช้าที่สุดถึงเดือนกรกฎาเนาะวันนี้นะนี่เขาคือสำหรับพันธุ์นี้เนาะเขาจะบอกไว้เลยนะแต่ต้นนี้เห็นไหมคะตอนนี้ก็เดือนประมาณกันยาแล้วก็น่าจะเนี่ยมันร่วงหมดแล้วนะไม่มีใบไม่มีลูกแล้วนะจ๊ะออกต้นก็เหลือประมาณนี้แล้วนะนี่ดีนะก็มีข้อมูลให้ด้วยเนาะเรามาดูต้นนี้นะคะมาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็มีข้อมูลบอกเหมือนกันเนาะนี่ค่ะเป็นสวิชนี่นะคะชื่อเนาะ เขาเรียกอะไรลูกพรุนหรือเปล่าคะบ้านเราเนี่ยนะทุกคนเป็นลูกประมาณสีออกแบบนี้เนาะอุ้ยดูสิคะฝนตกนะตรงนี้ก็ป้ายก็เยินแล้วเนาะนี่ค่ะก็จะมีอยู่เนาะนี่ค่ะก็เขียนไว้อยู่ว่าถ้าช่วงที่สุกแล้วสามารถเก็บได้เนาะนะคะเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นตุลาคมประมาณนี้เนาะแต่ว่ารู้สึกว่า ทุกคนดูไหนลูกหาลูกเขาไม่เจออยู่อ๋อมีสองลูก <laughs> แสดงว่าปีนี้ไม่สวยนะเห็นไหมคะทุกคนเขาลูกเขาอยู่ข้างบนตรงโน้นเนาะเป็นสีดำๆเห็นไหมอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมีแดดด้วยเนาะนะคะแต่ลูกไม่เยอะเลยนะแล้วต้นนี้ไม่สวยเลยนะ <laughs> พันธุ์นี้ไม่สวย มาที่ต้นนี้นะต้นแอปเปิลนะคะทุกคนต้นแอปเปิลนะจ๊ะต้นนี้นะคะเขาบอกว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวก็คือตรงช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนที่ว่าไปเนาะว่าเป็นกันยาไปแล้วนะคะก็หมดหมดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยนะต้นก็จะเหลือแค่ใบนะ <laughs> ไม่มีลูกแล้วนะไม่มีผลแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะต้นนี้อู้เครื่องบินมา เนาะนะคะบริเวณนี้เหมือนที่บอกไปเป็นบริเวณส่วนกลางนะคะของที่ชมรมนี้นะชมรมการปลูกผักเนาะมาที่ต้นนี้เป็นต้นสาลี่นะคะสาลี่เนาะถ้าแปลเป็นบ้านเราน่าจะประมาณสาลี่นะช่วงเก็บเกี่ยวก็คือช่วงกันยานะถึงตุลาเนาะดูต้นเขาสิคะ <laughs> เนาะ น่าจะเก็บไม่ได้แล้วต้นเล็กเหลือเกินไม่มีลูกเลย โอเคนะคะเราเดินชมสวนกันเหนื่อยแล้วนะอิ่มแล้วนะเราขอตัวเดินกลับบ้านแล้วนะหวังทุกคนจะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็ขอให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะลาไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ